ไอแซ็กครูซไม่ต้องการเสียสมาธิจากการชกกับไรอันการ์เซีย จนกว่าเขาจะจบไฟต์ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ โดยล่าสุดนั้นไอแซคพิทบูลครูซรับว่าโชคร้ายที่จะไม่ได้ชกกับทางไรอันการ์เซีย ในไฟต์สำคัญในเดือนพฤษภาคมนี้ จากคำกล่าวของทางชอนกิบบอน ผู้จัดการของเขาได้ให้สัมภาษณ์กับทาง Boxing Scene ว่าเตอร์กี้อาราซิกได้เปิดเผยว่าไรอันการ์เซีย จะชกกับทางโรเลนโด โรลี่โรเมโร ซึ่งเป็นอดีตแชมป์พิกัด 140 ปอนด์ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้ แทนที่จะเป็นทางพิตบูลครูซในไฟท์ที่แหล่งข่าวเคยระบุว่าจะเป็นไฟท์ที่เกิดขึ้นที่ไทม์สแควร์ในนิวยอร์กซิตี้ซึ่งชอนกิบบอนผู้จัดการของครูซได้กล่าวว่าไอแซคพิตบูลครูซเขาอยากจะชกกับไรอันการ์เซียมาก แต่ด้วยเวลานี้พิตบูลมีกำหนดชกในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ เขาจึงรู้สึกไม่สบายใจ ที่จะตอบรับการชกกับไรอันการ์เซียในเวลานี้ มันเป็นความโชคร้ายสำหรับเขา มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ถ้าเขาตกลงที่จะชกในครั้งนี้กับไรอันการ์เซีย ทางคู่ชกของเขาอย่างแองเจลเฟียโรเขาคงไม่โอเค เขาคงจะคิดว่าคุณคิดอะไรกันอยู่ อ๋อโอเค คุณไม่เคารพผม คุณคิดว่าผมเป็นคนง่ายๆงั้นเหรอ งั้นผมจะไปตบคุณ และผมจะเป็นคนชกกับไรอันการ์เซียเอง ชอนกิบบอนได้กล่าวถึงความรู้สึกแองเจิลเฟียโรซึ่งจะเป็นคู่ชกในไฟท์ที่จะถึงนี้ของทางไอแซคพิตบูลครูซในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นั่นเอง